สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับหมอแก้วแม่นชัวร์กับแนวทางการเสี่ยงโชควันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ วันนี้เป็นทั้งวันฮาโลวีน เป็นวันลอยกระทง แล้วพรุ่งนี้เป็นวันหวยออก ใครอยากจะดูคลิปหมอแก้วพารวยเกี่ยวกับแนวทางการเสี่ยงโชคของหวยรัฐบาล ก็มาดูกันได้ที่ช่อง YouTube นะคะ แก้วลงไว้ให้แล้วตั้งแต่เมื่อวาน หรือจะดูใน Facebook หมอแก้วพารวยก็เอ้ยใน Facebook หมอแก้วแม่นชัวร์ก็ได้นะคะ ลงคลิปไว้ให้แล้วเมื่อวาน ไปเลื่อนเลื่อนดูกันได้เลยนะคะ ส่วนวันนี้ก็อยากจะบอกทุกคนว่าขอให้ทุกคนโชคดี เมื่อเช้าไปทำบุญใส่บาตรแล้วอย่าลืมอนุโมทนาบุญกับแก้วด้วยสาธุ ที่สำคัญนะคะ การซื้อหวยทุกอย่างไม่ว่าจะหวยหุ้นหวยอะไรก็ตามหรือหวยรัฐบาล มีสตินะคะ ซื้อแบบพอประมาณ แล้วถ้าถูกแล้วแบ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ ไปทำบุญต่อ มันจะเป็นการเปิดโชค เปิดลาภ เปิดโชคลาภให้คุณเข้ามาปังๆเลยนะ โอเค มาดูกันว่าในวันนี้คุณจะต้องเสี่ยงโชคกับอะไรแนวไหนแล้วจะดีค่ะได้วันอาทิตย์นะคะ ได้ไพ่พญายมราช แก้วแนะนำว่าถ้าใครไปทำบุญโลงศพ ซื้อเลขใบโมทนาบุญโลงศพได้เลยจะดีมาก นะคะ แต่ถ้า ไม่ได้ไปแต่ไปทำบุญกฐินผ้าป่าแทนลองซื้อยอดกฐินหรือผ้าป่าก็ได้ค่ะ หรือถ้าไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่ได้ไปทำบุญไหนเลย ไปเปิด Facebook ดู ไอ จี ดูก็ได้ว่าใครทำบุญอะไร มีตัวเลขเท่าไหร่ที่คุณคิดเห็นอันแรกเลยนะ และอนุโมทนากับเขา คุณลองซื้อเลขพวกนั้น แล้วคนวันอาทิตย์จะโชคดี คนวันจันทร์ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับอุบัติเหตุ อะไรที่ร้ายๆ การเจ็บป่วย การผ่าตัดนะคะ สมมติใครเกิดอุบัติเหตุ เลขรถที่ไปเกิดอุบัติเหตุ วันที่เกิดอุบัติเหตุ หรือสถานที่เกิดอุบัติเหตุมีเลขอะไรนะคะ หรือมีเกณฑ์เจ็บเนื้อเจ็บตัวผ่าตรงผ่าตัดเข้าโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ย ซื้อเลขเกี่ยวกับพวกนี้ได้เลยนะคะ คนวันจันทร์ เลขพวกนี้จะให้โชคให้ลาภคุณ คนที่เกิดวันอังคารและคนที่เกิดวันเสาร์ ย้ำอังคารและเสาร์สองวันนี้นะคะ ให้ซื้อเลขคนรักคู่ครอง โดยเฉพาะถ้าคุณแอบมีกิ๊ก แอบปันใจคนอื่น ที่ไม่ใช่แฟนตัวจริง ให้ซื้อเลขพวกกิ๊กหรือเลขชู้แทน แต่ถ้าคุณบอกว่าไม่ ฉันรักเดียวใจเดียว ฉันมีแฟนคนเดียวแน่นอน งั้นคุณซื้อเลขคนรักของคุณได้เลยนะคะ อย่าลืมซื้อเลขคนรักคู่ครอง แต่ถ้ามีกิ๊กให้เลือกเลขกิ๊กก่อนนะ แล้วค่อย ถ้าไม่มีก็ให้เลือกเลขแฟนตัวจริง แต่ถ้าไม่มีทั้งกิ๊กไม่มีทั้งแฟน แนะนำว่าให้ซื้อเลขคนที่คุณรู้สึกรักเขาที่สุดในในในช่วงนี้นะคะ สำหรับคนที่เกิดวันอังคารและวันเสาร์ ส่วนคนที่เกิดพุธและพฤหัสนะคะ ได้ไพ่ราหูเล็กและก็ราหูใหญ่นะคะ แก้วแนะนำว่าให้ระลึกถึงพระพิเอ่อพระราหูขอพรจากพระราหูแล้วเลขที่คุณต้องซื้อนะคะ แก้วแนะนำว่าให้ซื้อเลขที่มีติดเลขแปดหรือเลขสิบสองเอาไว้ในวันนี้ แต่ถ้าแบบพี่หนูไม่ชอบแบบมันไม่โอเค คุณลองระลึกถึงท่านแล้วคุณเลือกเลขที่ท่าน ที่แวบแรกเข้ามาในจิตอะได้เลยนะคะ สำหรับคนวันพุธและวันพฤหัสค่ะ เชื่อนะคะ พระราหูมีอยู่จริง ท่านให้โชคให้ลาภคุณได้แน่นอนนะคะ ส่วนคนที่เกิดวัน ศุกร์เหมือนหมอแก้วได้ไพ่หนุมานนะคะ แก้วแนะนำว่าวันนี้ไปเปิดกระเป๋าสตางค์ตัวเองดูมีเงินเท่าไหร่ ซื้อเลขเงินที่อยู่ในกระเป๋าสตางค์คุณค่ะ แก้วก็เกิดวันนี้เดี๋ยวก็ต้องไปนับแล้วว่าวันนี้มีเงินสดติดตัวอยู่กี่บาท ถึงร้อยหรือเปล่าก็ไม่รู้ แล้วเดี๋ยวแก้วก็จะซื้อเลขที่มีเงินอยู่ในกระเป๋านะคะ ย้ำคนวันศุกร์ซื้อเลขที่มีเงินอยู่ในกระเป๋านะคะ จบไปแล้วนะคะ หวังว่าคลิปแนวทางการเสี่ยงโชคของวันที่ สามสิบเอ็ด นี้ คงเป็น เอ่อแนวทางการเสี่ยงโชคที่ให้คุณกับพวกคุณจะได้เอาเงินไปทำบุญกันต่อ แล้วถ้าใครอยากจะได้แนวทางการเสี่ยงโชคของหวยรัฐบาล ดูในคลิปที่ลงไปได้เลยจ้า วันนี้ขอตัวก่อน บ๊ายบาย